หยุด จะไปไหน
ก็ จะเข้าบริษัทไงคะ
จะเข้าบริษัทเหรอ จะเข้าก็ต้องแลกบัตร เอาบัตรมา
นี่นะเหรอคู่มั่นเรา ที่คุณแม่ตกลงกับเพื่อนไว้ ช่างเถอะ คนเราจะดูแค่หน้าตาไม่ได้
เอา มืออะไรเนี่ย บัตรพนักงานน่ะมีไหมเอามาดูสิ
รู้แล้ว ไม่ได้ เราจะให้บัตรไม่ได้ ขืนให้เขาต้องรู้ว่าเราเป็นลูกสาวท่านประธานแน่ๆ
เอา เร็วสิ
นี่เราต้องแต่งงานกับไอ้หนวดขี้โมโหนี่จริงๆเหรอเนี่ย คือ ฉันเป็นพนักงานใหม่อ่ะลืมเอาบัตรมา ขอเข้าไปข้างในเลยได้ไหม
ลืมเหรอ ไม่ได้ ไม่มีบัตรก็เข้าไม่ได้ เอาจักรยานไปจอดที่อื่นเลยไป มันขวางทางรถของลูกสาวท่านประธาน
ฮะ มีคนสวมรอยเป็นตัวเราเหรอเนี่ย
ยังอีก ยังไม่ขยับอีก ได้ วอจัดให้
เฮ้ย ทำไรอะ นี่ นาย
ช่วยไม่ได้อยากเกะกะเอง
โอ๊ย
ผมช่วยนะครับ
สวัสดีครับคุณหนูเชิญข้างในเลยครับ เชิญครับคุณหนู
สวัสดีครับคุณหนู คุณไหว้คุณหนูเขาสิ
สวัสดีค่ะ
กินน้ำก่อนสิคุณ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย เข้าได้ยังไงเนี่ย บอกแล้วไงเขาไม่มีบัตรห้ามเข้า
ถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวฉันรับผิดชอบเองอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าซูหลิงให้มากนะประเวศ
ฮะ คุณ ชื่ออะไรนะ
ผมประเวศครับ
ที่แท้ก็เป็นคุณเองที่เป็นคู่หมั้นของฉัน
คุณ คุณ คุณ
เราเป็นคู่หมั้นกัน
อะไรนะ คุณกับผมน่ะเหรอ
ใช่ แม่แก้วแม่ของฉัน กับคุณประยูรศรีแม่ของคุณ ท่านทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันและได้ตกลงกันไว้ ว่าให้เราสองคนเป็นคู่หมั้นกัน
อย่างนี้นี่เอง เหมือนผมจะเคยได้ยินคุณแม่บอกอยู่ แต่ตอนนั้นผมไม่ได้สนใจฟัง
<laughs> โหยเพื่อน ดีใจด้วยนะที่ได้แฟนเป็นพนักงาน <laughs> เฮ้ย ส่วนฉันจะจีบลูกสาวท่านประธานให้ติดเอง
<sighs>
ต้องขอบคุณคุณหญิงมากเลยนะคะ ที่มาตามคำเชิญของหยก
ไม่เป็นไรจ้า ว่าแต่เชิญฉันมามีเรื่องอะไรหรือเปล่า
คือ ดิฉันอยากจะรบกวน ขอยืมเงินคุณหญิง สัก1 ล้านบาท ได้ไหมคะ
1 ล้านเหรอ
พอดีทางบริษัทยังไม่ได้รับค่าออเดอร์ล็อตเก่า แต่ออเดอร์ล็อตใหม่มียอดสั่งซื้อเข้ามาเยอะ หยกเลย จะยืมเงินมาหมุนในบริษัทนะคะ
แบบนี้นี่เอง ได้เลย ไม่มีปัญหา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณหญิงมากๆเลยค่ะ
จ้า ไม่เป็นไรจ้ะ
โทษนะครับ พวกคุณมาหาใครเหรอครับ
แล้วลุงเป็นใคร มาที่บริษัทฉันทำไม
เอ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
นี่รปภ.
ครับคุณหนู
ลุงคนนี้เขาเป็นใคร
โอ้ยคุณหนู อย่าแกล้งผมแบบนี้สิครับ หัวใจผมหวั่นไหวนะครับคุณหนู
ทะลึ่ง ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ บอกมาเดี๋ยวนี้ ว่าลุงเซอร์เซอร์ซ่าคนนี้เขาเป็นใคร
นี่คุณหนูจำคุณพ่อตัวเองไม่ได้เหรอครับ
คุณพ่อ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีจ้ะ แต่เธอ ไม่ใช่ลูกสาวของฉัน
ท่านคะ ลูกสาวท่านคนไหนเหรอคะ
ต้นข้าว
คะคุณพ่อ
นี่ไงครับ หนูต้นข้าว ลูกสาวของผม
นี่เธอกล้าหลอกฉันเหรอ
คือ
ฉันจะไม่ให้เธอยืมเงินฉันแม้แต่บาทเดียว
คุณหญิงคุณหญิงเดี๋ยวก่อนสิคะคุณหญิง
ทำไมหนูถึงปลอมตัวมาเป็นลูกสาวฉัน
หนูอยากได้เงินไปใช้หนี้ค่ะ หนูเป็นแค่พนักงานทดลองงาน พอรู้ว่าอีก2 วันคุณหนูจะเข้ามาประจำที่สาขานี้ หนูเลยอาสาไปรับรถ แล้วสวมรอยเป็นคุณหนูค่ะ แต่หนูยังไม่ได้เอาอะไรไปเลยนะคะยังไม่ได้ขโมยอะไรเลยค่ะหนูยังไม่ได้เอาอะไรไปเลยค่ะหนูยังไม่ได้เอา
เฮ้ยเฮ้ยจะหนีเหรอ
ไม่ต้องตาม
ทำไมล่ะครับท่าน
ช่างเขาเถอะ เขาคงไม่กล้ากลับมาทำงานที่นี่แล้วล่ะ เนี่ยเหรอคู่หมั้นของหนู
ค่ะคุณพ่อ
ฉันฝากลูกสาวฉันด้วยนะ
ได้ครับท่าน ผมขอสัญญาด้วยเกียรติของรปภ.ครับ
ดีมาก
หวังว่าพี่แบ๊กจะรับไว้พิจารณานะคะ
ไม่ต้องพิจารณาหรอกครับ พี่ตกลง
ฮะ จริงเหรอคะพี่ เออหนูว่า พี่แบ๊กอ่านก่อนดีไหมคะ พี่จะได้ตอบเพื่อนของหนูได้ ว่าจะตกลงหรือเปล่า
เพื่อน นี่จดหมายเพื่อนเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ไม่ตกลง ไปบอกเพื่อนเราด้วยนะ
เอ้าพี่แบ๊กเดี๋ยวก่อน
ต้นข้าว ไหนเธอบอกว่าเธอไม่ชอบพี่แบ๊กไง
ก็ใช่ไง แล้วฉันก็ทำตามที่เธอบอกทุกอย่างเลยเนี่ย
ไม่ต้องมาพูด ถ้าเธอทำแล้วพี่แบ๊กจะปฏิเสธฉันได้ยังไง
แต่ฉันช่วยเธออยู่นะโยก
ช่วยเหรอ ช่วยให้เขาชอบเธอมากกว่าชอบฉันนะสิ
โยกทำไมพูดแบบนี้ เราเป็นเพื่อนกันนะ
เพื่อนแบบนี้เหรออย่ามีมันซะดีกว่า
โยก
ตั้งแต่วันนี้ไป เธอกับฉัน ไม่ใช่เพื่อนกัน
โยกเดี๋ยวก่อนโยก โห บริษัท LKT หรูเหมือนกันนะเนี่ย เราต้องติดต่อใครละเนี่ย
ต้นข้าว
หยก นี่ เธอทำงานที่นี่เหรอ
ใช่ แล้วเธอล่ะมาทำอะไรที่นี่
ฉันเพิ่งได้งานที่นี่น่ะ
เพิ่งได้งาน อย่าบอกนะว่ารู้ข่าวว่าพี่แบ๊กกลับมาจากเมืองนอกเลยเล่นตามเขามาน่ะ
เปล่า ไม่ใช่นะ
หรอ ก็อย่าให้ฉันรู้แล้วกันว่าเธอมาหาพี่แบ๊ก เพราะตอนนี้ฉันคบกับพี่แบ๊กอยู่
ฮะ เธอกับพี่แบ๊ก
คู่มั่น แบ็ค คู่มั่นท่านประธานเหรอ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณคือ
พัชยาค่ะเรียกสั้นๆว่าหยกก็ได้
ค่ะคุณโยกเพิ่งมาเริ่มงานใช่ไหมคะ เรานี่รู้จักกับท่านประธานด้วยเหรอคะ
ก็ต้องรู้จักสิคะ
คนนี้แหละคู่มั่นท่านประธานแน่ๆ ยินดีต้อนรับค่ะคุณโยก สงสัยอะไรถามฝนได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณฝน
นี่เธอจะไปไหนอะ เป็นพนักงานที่นี่หรือไง
ใช่ค่ะ ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
คุณหยกคะ ผู้หญิงคนนี้ไม่เคารพคุณหยกเลยนะคะ ฝนว่าเก็บไว้ไม่ได้หรอกค่ะ เราต้องจัดการ
จัดการ คุณมีแผนเหรอ เฮ้ย อยากกินกาแฟจัง
นี่เธอ ไม่ได้ยินเหรอว่าคุณหยกเขาอยากกินกาแฟ
อยากกินก็ไปกินสิ จะมาบอกฉันทำไม
นี่ ถ้ายังอยากทำงานในบริษัทอย่างราบรื่น ก็ไปเอากาแฟมาให้คุณหยกเดี๋ยวนี้ ไปสิ
อืม รู้แล้ว กาแฟได้แล้วค่ะ
ขอบใจ
ท่านประธานนี่น่ารักจังเลยนะคะคุณหยก ดูสิมาทำงานวันแรกก็ส่งของขวัญมาให้เลย พี่แบงค์เขาก็เป็นแบบนี้แหละ
ของขวัญจากพี่แบ๊กเหรอ
ใช่ ทำไม เธอมีปัญหาอะไรเหรอ
เธอแน่ใจนะว่าเป็นของเธอ
นี่เธอ ไรเดอร์เขามาส่งให้คู่หมั้นคุณแบ๊กถ้าไม่ใช่ของคุณหยกจะเป็นของเธอหรือไง
นี่ต้นข้าว เธอก็อย่ามโนไปหน่อยเลยนะ ตอนนี้พี่แบ๊กเขาเป็นคู่หมั้นของฉันแล้ว ถึงเธอจะเสียใจ แต่เธอต้องยอมรับความจริงนะ รู้ไหม
โยก
พอพอพอไปนั่งที่ของเธอได้แล้วไป น่ารำคาญจริงๆ
เฮ้ย งานฉัน หืม หยก นี่มันจะเกินไปแล้วนะ
โอ๊ย คุณฝน ยายนั่นเขาเป็นอะไรเหรอคะ
ไม่รู้สิคะ สงสัยจะทำงานหนักจนสมองเบลอแล้วละมั้ง
ต้นข้าว พักผ่อนบ้างนะ คิดเรื่องคนอื่นให้น้อยลง แล้วเป็นห่วงตัวเองให้มากขึ้นหน่อย เผื่อชีวิตจะดีขึ้นนะจ๊ะ เพื่อนรัก
ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ รู้แล้วค่ะ
ท่านประธานกับยายต้นข้าว คู่มั่นท่านประธานงั้นเหรอ ดีล่ะ เธอจะได้เป็นแพะให้ฉัน
ยายต้นข้าว ฉันบอกเธอแล้วไง ว่าห้ามยุ่งกับพี่แบ๊กแล้วทำไมเมื่อวานถึงอยู่ด้วยกันได้
เธอรู้ได้ไงหยก
นี่อย่ามาเปลี่ยนประเด็นนะ ฉันถามว่าเธออยู่กับพี่แบ๊กได้ยังไง
หยก เรื่องนี้สำคัญนะ เธอรู้ได้ยังไง ว่าฉันอยู่กับพี่แบ๊กเมื่อวาน คุณฝน
คุณฝน คุณเห็นกับตาใช่ไหม ว่าเยนี่ออกมาจากห้องพร้อมคุณแบ๊ก
คือ
คุณฝน คุณเป็นคนเห็นเหรอ
คือฝนขอไม่ยุ่งเรื่องของพวกคุณได้ไหมคะ ฝนไม่อยากมีปัญหากับใคร
ไม่ได้ เรื่องนี้สำคัญ ตกลงใครเห็นกันแน่
ใครเห็นแล้วมันต่างกันตรงไหน
ต่างสิ
ท่านประธาน
เพราะว่าถ้าใครเห็นแสดงว่าเมื่อวาน คนคนนั้น คือคนที่แฮ็กข้อมูลบริษัท
ต้องเป็นคุณหยกแน่ๆเลยค่ะ เพราะคุณหยกอ้างว่าเป็นคู่หมั้นของท่านประธาน ฝนเช็คมาแล้วค่ะว่าไม่ใช่เขาต้องเข้ามาเอาข้อมูลของบริษัทแน่ๆค่ะ
พี่แบ๊กคะ พี่แบ๊กก็รู้ว่าหยกชอบพี่แบ๊กตั้งแต่สมัยเรียน หยกถึงได้สวมรอยอ้าง แต่หยกก็ทำแค่นั้นจริงๆนะคะพี่แบ๊กเชื่อหยกนะคะ
ครับผมเชื่อ
พี่แบ๊ก
แต่ที่เชื่อไม่ใช่เพราะคุณเคยชอบผมหรอกนะครับ แต่เพราะหนูต้นข้าว เป็นเพื่อนของคุณต่างหาก
เพราะพี่เลย หนูเลยโดนตัดเพื่อน ตอนแรกจะตอบรับทำไมก็ไม่รู้
ที่พี่ตอบรับ เพราะพี่เข้าใจว่าเป็นจดหมายของหนูนะสิ หนูเป็นคู่หมั้นของพี่นะ
แต่เรามั่นกันเพราะครอบครัวจัดการให้ ไม่ได้มั่นเพราะรักกันซะหน่อย แต่หยกเขาเป็นคนดีมากนะ ทำไมพี่ไม่ลองให้โอกาสหยกล่ะ บางทีพี่อาจจะชอบหยกก็ได้นะ
ไม่ พี่จะไม่ตอบรับคนอื่นเด็ดขาด พี่จะมีแค่หนูต้นข้าวคนเดียวเท่านั้น
ฮะ หยกเนี่ยนะ จะแฮ็กข้อมูลบริษัท เป็นไปไม่ได้อะ
แต่หยกเขาอ้างว่าเป็นคู่หมั้นพี่นะ
หยกเขาก็แค่โกรธหนู ก็เลยอยากเอาชนะเท่านั้นแหละ หยกเขาไม่ใช่คนไม่ดีนะคะพี่แบ๊ก พี่แบ๊กรออีกนิดนะคะ เดี๋ยวคนร้ายต้องโผล่มาแน่ๆ
สวยแล้ว
มีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ คุณฝน
อยู่ไม่ได้แล้ว อย่าหนีนะ ไป
เฮ้ย
ต้นข้าว เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไร ขอบใจนะ แต่ เธอไม่โกรธฉันแล้วเหรอ
ไม่แล้วล่ะ ขอบคุณเธอมากนะที่เชื่อใจฉัน
แน่นอน ก็เธอเป็นเพื่อนฉันนี่
ต้นข้าว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ